กิจกรรมเด่นประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งานจัดหางานในประเทศและแนะแนวอาชีพ นางสาวพุทธิชาติอินสวาจัดหางานจังหวัดลำพูน ให้โอวาทและชี้แจงนักเรียนที่เข้าร่วมโครงการสามม มีงานมีเงินมีวุฒิการศึกษาเพิ่ม ก่อนปฏิบัติงานจริง เพื่อให้มีความรู้ความเข้าใจการทำงาน วัฒนธรรมองค์กร การใช้ชีวิตประจำวันในระหว่างการทำงาน การเรียนในสถาบันศึกษา และวินัยอุตสาหกรรม พร้อมกันนี้ได้ร่วมกับข้าราชการและเจ้าหน้าที่งานจัดหางานในประเทศและแนะแนวอาชีพส่งนักเรียนดังกล่าวเดินทางจากสำนักงานจัดหางานจังหวัดลำพูน ไปรายงานตัวณวิทยาลัยภาคตะวันออก อีเทค จังหวัดชลบุรี ทั้งนี้โครงการสามมมีงานมีเงินมีวุฒิการศึกษาเพิ่ม เป็นโครงการที่มีความร่วมมือระหว่างกรมการจัดหางาน สถานประกอบการและสถาบันการศึกษา เพื่อสร้างโอกาสให้ผู้ที่จบการศึกษาได้มีโอกาสในการทำงานมีรายได้ พร้อมกับการพัฒนาตนเองให้มีวุฒิการศึกษาสูงขึ้น โดยมีนักเรียนที่จบการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ประจำปีการศึกษาพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในจังหวัดลำพูน เข้าร่วมโครงการและเดินทางด้วยรถบัสปรับอากาศของวิทยาลัยจำนวน ห้า คน สำนักงานจัดหางานจังหวัดลำพูนให้บริการจัดหางานแก่ประชาชน ในกิจกรรมสัปดาห์การให้บริการประชาชนเนื่องในวันข้าราชการพลเรือน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันที่ หนึ่งถึงเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีกิจกรรมให้บริการจัดหางานในประเทศและแนะแนวอาชีพ โดยรับสมัครและสัมภาษณ์งานจากสถานประกอบการ ณ ห้องศูนย์ข้อมูลอาชีพ สำนักงานจัดหางานจังหวัดลำพูนจำนวน ห้า แห่ง ได้แก่ หนึ่ง บริษัท ซี พี โอ จำกัด สอง บริษัท ซี พี แรม จำกัด สาม บริษัท ยู แท็ก เอฟ เอ็ม จำกัด สี่ บริษัท ช้อยมินิสโตร์ จำกัด ห้า บริษัท อีฟิสเทค จำกัด มีความต้องการจ้างงาน เก้า ตำแหน่ง สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด อัตรา มีผู้สมัครงานจำนวน สี่สิบห้า คน และให้บริการจัดหางานต่างประเทศ และสาธิตอาชีพการทำผัดไทย นางสาวพุทธิชาติอินสวาจัดหางานจังหวัดลำพูน พร้อมด้วยนางพันธิยาแหล่งล่า นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ร่วมลงพื้นที่เยี่ยมบ้านนักเรียนผู้รับทุนการศึกษาพระราชทาน มูลนิธิการศึกษาพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร มทสรุ่นที่ สิบสี่ คือนางสาวชนิดาขวัญเกต ศึกษาในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ห้องเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ โรงเรียนน้ำดิบวิทยาคม ตำบลน้ำดิบ อำเภอป่าซาง จังหวัดลำพูน เพื่อให้กำลังใจและเป็นการดูแลและติดตามผลการเรียน ความประพฤติและการใช้จ่ายเงินทุนพระราชทานของนักเรียนทุนมทส โดยมีนายวิวัฒน์อินไทยวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน พร้อมด้วยคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดลำพูน นายอำเภอป่าซาง กิ่งกาชาดอำเภอป่าซาง ผู้แทนศึกษาธิการจังหวัด และคณะกรรมการที่เกี่ยวข้องร่วมลงพื้นที่ งานจัดหางานในประเทศและแนะแนวอาชีพ ดำเนินโครงการนัดพบแรงงานประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้ชื่อนัดพบแรงงาน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ลานโปรโมชั่นชั้นหนึ่ง ศูนย์การค้าแจ่มฟ้าช้อปปิ้งมอลล์ลำพูน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเพิ่มโอกาสการมีงานทำให้แก่ผู้ประสงค์จะหางานทำ ผู้ว่างงาน ผู้ถูกเลิกจ้าง และผู้สำเร็จการศึกษาใหม่ รวมทั้งให้ผู้สมัครงานได้ทราบแหล่งการจ้างงาน แนวโน้มความต้องการของตลาดแรงงานเพื่อนำไปเป็นแนวทางเตรียมตัวเข้าสู่ระบบการจ้างงานอย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งจะส่งผลให้มีงานทำ มีรายได้ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ตลอดจนช่วยให้นายจ้างได้รับพนักงานตรงตามตำแหน่งงาน และคุณสมบัติที่ต้องการมีนายจ้างสถานประกอบการร่วมรับสมัครงานและสัมภาษณ์งานจำนวน สามสิบสาม แห่ง ตำแหน่งงานว่างจำนวน หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ อัตรา ผู้เข้าร่วมงานจำนวน หนึ่งพันห้าสิบสาม คน ผู้สมัครงานจำนวน แปดร้อยห้าสิบเก้า คน นอกจากนี้มีการรับลงทะเบียนผู้ประสงค์ไปทำงานต่างประเทศ บริการคลินิกอาชีพ และลงทะเบียนผู้ประสงค์รับงานไปทำที่บ้าน และฝึกปฏิบัติการทำพวงกุญแจตุ๊กตาปักลาย งานจัดหางานต่างประเทศและงานตรวจและคุ้มครองคนหางาน นางสาวพันวลีพริ้มขจีพงศ์ ตำแหน่งนักวิชาการแรงงานชำนาญการ รักษาการในตำแหน่งนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ และเจ้าหน้าที่งานจัดหางานต่างประเทศและงานตรวจ และคุ้มครองคนหางาน อบรมคนงานก่อนเดินทางไปทำงานต่างประเทศ ให้คำแนะนำในการเตรียมความพร้อมสำหรับคนเดินทางไปทำงานต่างประเทศงานและประเทศที่จะไปทำงาน แนวทางการดำเนินชีวิตและการปฏิบัติตนของแรงงานไทยในต่างประเทศ สิทธิประโยชน์และการคุ้มครองแรงงานไทยเมื่อไปทำงานในต่างประเทศ แก่ลูกจ้างบริษัทมูลตะอิเล็กทรอนิกส์ประเทศไทยจำกัด ที่บริษัทพาไปทำงานณประเทศญี่ปุ่นในตำแหน่ง พนักงานฝ่ายผลิต หัวหน้ากลุ่มการผลิต และช่างเทคนิคจำนวน ห้าสิบเอ็ด ราย งานตรวจและคุ้มครองคนหางานและงานควบคุมการทำงานของคนต่างด้าวร่วมกับเจ้าหน้าที่คณะทำงานตรวจสอบการทำงานของคนต่างด้าวและนายจ้างสถานประกอบการออกตรวจสอบการทำงานของคนต่างด้าวนายจ้างสถานประกอบการเพื่อตรวจสอบปราบปรามและดำเนินคดีคนต่างด้าวลักลอบทำงานโดยผิดกฎหมายในพื้นที่อำเภอเมืองลำพูนอำเภอป่าซางอำเภอเวียงหนองล่องอำเภอบ้านธิอำเภอแม่ทาจำนวนเจ็ดสิบสองแห่งตรวจพบแรงงานต่างด้าวจำนวนห้าร้อยห้าสิบสองคนพบแรงงานต่างด้าวกระทำผิดตามมาตรา แปด พระราชกำหนดการบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าว พศสองพันห้าร้อยหกสิบ และแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่สอง พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ทำงานโดยไม่มีใบอนุญาตทำงาน หรือทำงานนอกเหนือจากสิทธิที่จะทำได้จำนวนหนึ่งคน มีโทษปรับตามมาตรา หนึ่งร้อยหนึ่ง ปรับตั้งแต่ ห้าพัน ถึง ห้าหมื่น บาท และเมื่อชำระค่าปรับแล้วให้ส่งคนต่างด้าวนั้นกลับออกนอกราชอาณาจักรโดยเร็ว ทั้งนี้ได้ร้องทุกข์กล่าวโทษผู้เป็นนายจ้างจำนวนหนึ่งรายในข้อหารับคนต่างด้าวเข้าทำงานโดยที่คนต่างด้าวไม่มีใบอนุญาตทำงาน อันเป็นความผิดตามมาตรา เก้า ซึ่งมีโทษตามมาตรา หนึ่งร้อยสอง ปรับตั้งแต่ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทต่อคนต่างด้าวที่จ้างหนึ่งคน คนต้องการหางาน นายจ้างต้องการหาคน ติดต่อสำนักงานจัดหางานจังหวัดลำพูน บริการด้วยใจเพื่อคนไทยมีงานทำ